ประชาชนผ่อนคลายหลังได้ฟังเสียงดนตรีจากการมารับวัคซีนในจังหวัดลำปาง จากการที่มีการฉีดวัคซีนในช่วงนี้ในหลาย ๆ พื้นที่ ซึ่งแน่นอนว่าจังหวัดลำปาง ก็มีการเฝ้าระวังและเปิดให้ประชาชนนั้นได้เข้ามาฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมาก และหลากหลายสถานที่ ล่าสุดวันที่ 25 สิงหาคม 2564 หน่วยทหารค่ายสุรศักดิ์มนตรีทั้ง 2 หน่วย คือมณฑลทหารบกที่ 32 ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมด้วยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 ได้ประสานกำลังการให้การสนับสนุน ช่วยเหลือประชาชนที่เดินทางมารับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครลำปาง ด้วยการจัดกำลังอาสาร่วมให้บริการ ช่วยเหลือรับส่ง เคลื่อนย้ายผู้ป่วย และอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ยังได้มีการจัดแสดงดนตรีวงเล็ก จากหมวดดุริยางค์ของหน่วยมอบความบันเทิง ให้ความผ่อนคลาย ระหว่างพักคอยเฝ้าดูอาการของผู้ที่มารับวัคซีน และพลตรีอโนไทยชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ได้เดินทางมาให้กำลังใจด้วยตนเองในครั้งนี้ด้วย
มณฑลทหารบกที่ 32 เรายังมีศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดมณฑลทหารบกที่ 32 เพื่อคอยอำนวยความสะดวกในการรับโทรศัพท์ เพื่อแก้ปัญหาคอยช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนลำปางที่อยู่กรุงเทพหรือ ปริมณฑลที่ป่วยเป็นเขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องทางด้านการรักษาพยาบาลโควิดในกรุงเทพแล้วต้องการจะกลับบ้านเราจะเป็นที่ประสานงานเชื่อมต่อกับทางจังหวัดลำปาง เพื่อนำผู้ป่วยเหล่านั้นกลับมารักษาพาคนกลับบ้านตามนโยบายของท่านผู้ว่ามารักษาที่ลำปาง อันนี้เป็นภารกิจที่เรายังคงทำอยู่ครับ